ครับสวัสดีครับพี่ๆคนรักพระสมเด็จทุกท่านครับวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับวันนี้มีพระสมเด็จนะครับมาแบ่งปันกันครับพี่สักประมาณยี่สิบกว่ารายการเหมือนเดิมนะครับสนใจรายการใดติดต่อสอบถามนะครับนี่ร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับนะโปรไฟล์ทั้งหมดนะครับพี่นะติดต่อนะครับศูนย์หกสองครับศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับนะเบอร์เดียวกันนะครับเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับพี่นะนี่ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับพี่วันนี้นะครับนะ <coughs> อ่านะครับเรามาเริ่มกันที่หมายเลขหนึ่งนะครับพี่หมายเลขหนึ่งนะครับ
อะไรไม่รู้อ่ะ
นี่ครับหมายเลขหนึ่งนะครับพี่เนื้อสวยๆงามๆนะครับนะนี่ครับอ่านะครับนะความสวยความงามก็อยู่ที่พี่ๆเลือกชมเลยนะครับพี่นะเนี่ยนำเอาแบบว่านะครับพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับพี่นะราคาเนี่ยน้องแบ่งปันแน่นอนอยู่แล้วนะครับพี่นะแบ่งปันครับไข่เดิมๆนะครับหมายเลขสองนี่ครับพี่หมายเลขสองก็เป็นคราบไข่เนาะเห็นเม็ดขาวเม็ดดำนะครับพิมพ์ลึกชัดดีนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่เกรดทะลุซุ้มนะครับนะเนื้อหนึบนุ่มนวลดีนะครับหมายเลขสองนะครับหมายเลขสองนี่ครับอ่ะหมายเลขสอง <coughs> ต่อไปครับพี่หมายเลขสามครับวันนี้ได้มาเป็นอ่าเป็นบางขุนพรหมมีมีเป็นสังคติกับน่าจะเป็นอ่าฐานแซมหรือฐานคู่นะเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับตรงนี้หมายเลขสามนะครับรายการที่สามครับพี่รายการที่สามเนื้ออ่าหนึบนุ่มนะครับพี่นะเนื้อหนึบนุ่มก็เป็นอ่าสไตล์วัดระฆังนะครับในด้านหลังก็ไม่ได้เรียบแบนเลยนะพี่นะมีรอยตะไคร่น้ำรอยขูดรอยข่วนนะครับหมายเลขสามนะครับต่อไปครับพี่หมายเลขสี่นี่เนี่ยนะครับพี่นะองค์นี้นะครับพี่หมายเลขสี่องค์นี้น้องไม่รู้ว่าจะเป็นตีเป็นพิมพ์อะไรนะพี่นะไม่รู้ว่าจะตีเป็นพิมพ์อะไรนะพี่ลองพี่ลองลองดูนะลองดูนะครับเป็นพระสมเด็จนะแต่เป็นบางขุนพรหมแน่ๆละน้องว่านะครับเพราะเพราะว่าเนื้อเนี่ยนะครับเป็นเนื้อเป็นบางขุนพรหมเลยนะ หมายเลขสี่นะครับหมายเลขสี่ ต่อไปครับต่อไปหมายเลขห้า หมายเลขห้านี่เนื้อเก่าแก่งดีนะครับพี่นะเนื้อเก่าแก่งดี เนื้อแตกลายงาแบบแตกสวยเป็นแบบเป็นพื้นหลังสวยเลยนะครับนี่ หมายเลขห้านะครับหมายเลขห้าครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขหกใส่กรอบใส่ตลับนะครับพี่หมายเลขหกใส่กรอบใส่ตลับตรงนี้ก็สวยเดิมนะครับ ส่วนเว้าโค้งแบบกรอบกรอบนี่ปิดพอดีเลยนะพี่นะ เว้าซุ้มแบบซุ้มโค้งพอดีอะนะครับนะกรอบนี่เหมือนพอดีกันเลยพี่ดูดิ สวยมากเก่านะครับเนี่ย หมายเลขหกครับหมายเลขหก ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลขเจ็ด <coughs> นี่นะครับหมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขเจ็ด เนื้อฉ่ำมันดีนะพี่นะครับเนื้อฉ่ำมัน ไปกันต่อนะครับพี่ไปกันต่อนะองค์นี้หมายเลขเจ็ดนะครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขแปด หมายเลขแปดนี่จะเป็นอาฐานคู่นะครับนะเป็นฐานคู่นะครับนี่ ฐานคู่นะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆนะครับนี่ได้มานี่นะครับนะปะปนกันไปนะพี่นะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับนะไหนไม่ถูกใจพี่ๆก็ ปล่อยผ่านไปนะครับพี่นะเลือกเฉพาะที่ ถูกใจชอบใจนะครับพี่นะนี่อันไหนไม่ถูกใจไม่ต้องรับไปนะครับพี่นะเดี๋ยว น้องรับผิดชอบตัวเองนะครับนะว่าเช่ามานี่ก็ นะครับ วัดมานะครับนะเหมาพระบ้าน พระบ้านพระเหมามาเนาะครับ ฐานคู่นะครับ หมายเลขแปด ต่อไปครับพี่หมายเลขเก้า หมายเลขเก้าเป็นฐานแซม ฐานแซมมีหูนะพี่นะนี่ฐานแซมมีหู นี่ครับฐานแซมมีหู ฐานแซมมีหูนี่สองสองสองฝากข้างเลยนะครับ หมายเลขเก้านะครับพี่หมายเลขเก้า อ่ะฐานแซมมีหูนะครับหมายเลขเก้าต่อไปหมายเลขสิบ หมายเลขสิบนี่เป็นอ่าพิมพ์พระประธานนะครับนี่เป็นพิมพ์พระประธานเนื้อหลังยุบยุบ แบบเขาเรียกเนื้อพุนๆนะครับพี่นะ นี่เป็นหนึ่งจุดสังเกตเช่นเดียวกันนะครับพี่ เป็นหนึ่งจุดสังเกตเช่นเดียวกันนะครับเนื้อพุนๆนะครับนะรอยปีรอยแยกนะครับ อ่านะครับนะนี่มวลสารนะครับนะรากไม้ต้นไม้มวลสารต่างๆ เส้นสายพิมพ์รองนั่งชัดๆนะครับพี่นะ ตรงนี้น้องก็สันนิษฐานว่าจะเป็นน่าจะเป็นเม็ดกุนะครับพี่นะที่เกาะและหลุดไปเนี่ย หมายเลขสิบครับหมายเลขสิบ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบเอ็ด นี่นะครับหมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดนะครับพี่นะพิมพ์ทรงสวยดีนะครับเนื้อออกขาวนวลๆนะพี่ นะถ้าน้องมองก็น่ามองหน้าไปเป็นอ่าพิมพ์เจดีนะครับ เนี่ยครับ อ่ะหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปนะครับพี่หมายเลขสิบสอง นี่ครับหมายเลขสิบสองนะครับ เนื้อแตกแตกลายลายนะครับนี่ หลังนี่หลังเป็นร่องกระดานนะครับพี่นะหลังเป็นร่องกระดานนะครับนี่มีรอยปูไต่นะครับพี่นะ ร่องรอยปูไต่รูพุนๆเม็ดมวลสารนะครับ นะครับนี่สวยเดิมๆนะครับ หมายเลขสิบสอง ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลขสิบสาม นี่นะครับผมหมายเลขสิบสาม ขอบตัดครูดนะครับนะผิวก็ออก อ่าน้ำตาลน้ำตาลนะครับพี่นะด้านหน้าเนี่ยผิวออกน้ำตาลน้ำตาลปกคลุมเนี่ยครับ อาจจะเป็นคราบเก่าโอ้พี่ดูพระพักนี่ พระพักนี่สวยเนื้อหนึบนุ่มเลยนะพี่นะ นี่เป็นเกล็ดทะลุซุ้มนะพี่เป็นพิมพ์เกล็ดทะลุซุ้มนะครับ หมายเลขสิบสามครับพี่หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสี่ อืมองค์นี้ครับพี่ดูเนื้อนี่ นะครับดูเนื้อที่บิ่นนะพี่นะดูเนื้อที่บิ่นนี่โอ้ดูความฉ่ำนะครับ ความฉ่ำนี่แบบฉ่ำมากนะพี่นะฉ่ำมากเลย นี่ตัวอะไร นะครับเหมือนมีก้อนอะไรอยู่นะพี่นะตรงนี้ เหมือนมีก้อนอะไรอยู่ตรงนี้นะครับนี่ หลังเรียบๆนะครับเป็นหลังเรียบๆเนาะนี่ครับ หมายเลขสิบสี่ครับพี่หมายเลขสิบสี่ ต่อไปครับหมายเลขสิบห้า นี่นะครับหมายเลขสิบห้าครับผม หลังก็มีรอยยุบยุบยับยับนี่นะครับ สวยดีนะครับผมหมายเลขสิบห้า ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบหก ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับพี่นะไปกันต่อเรื่อยๆนะครับใครว่างเว้นจากภารกิจก็เข้ามารับชมกัน นะครับพี่นะว่างเว้นจากภารกิจก็เข้ามารับชมกันครับพี่เผื่อมี พิมพ์ที่ถูกใจเนื้อหาที่ถูกใจโดนใจ นะครับเข้ามารับชมรับฟังกันได้นะครับพี่นะแลกเปลี่ยนความรู้นะครับนะแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้ นี่ครับ หมายเลขสิบหกนะครับหมายเลขสิบหก ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบเจ็ด นะครับน้ำเม็ดมวลสารสีขาวๆเพียบเลยพี่ดูดิ หมายเลขสิบเจ็ด นี่นะครับนะมวลสารเม็ดเล็กเม็ดน้อยนี่ยังเห็นนะครับพี่นะมวลสารเม็ดเล็กเม็ดน้อยนี่ก็ยังเห็นนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบแปด นี่ครับพี่หมายเลขสิบแปดอยู่ในกรอบนะครับอยู่ในกรอบ เนื้อฉ่ำดีนะพี่นะเนื้อฉ่ำดีนะครับ มีรูพุนๆนะครับ พิมพ์ชัดๆนะครับพี่นะพิมพ์ชัดๆไม่ตื้นเบอร์นะครับพี่ไม่ตื้นเบอร์ นี่ครับ หมายเลขสิบแปดนะครับหมายเลขสิบแปด ต่อไปหมายเลขสิบเก้านะครับหมายเลขสิบเก้าครับ นี่ครับหมายเลขสิบเก้าให้ดูมวลสารกันก่อนนะครับพี่นะดูมวลสารดูพิมพ์ทรงนะครับนี่ หมายเลขสิบเก้า นี่ครับก็เป็นหลุมเป็นยุบเป็นรอยนะครับนะมีขึ้นมีลง เนี่ยครับพี่นะครับนะมีเป็นเม็ดเกาะก็มีนี่พี่ นะครับดูหลักความเดิมความธรรมชาตินะครับพี่นะดูความธรรมชาติ ส่วนตัวเลยก็ต้องดูชอบด้วยนะพี่นะต้องดูชอบด้วยนะครับพี่ เราเน้นย้ำกันตลอดนะครับองค์ไหนไม่ชอบมาดูไม่ชอบเนี่ยมันไม่ต้องเอาไปนะครับพี่นะเดี๋ยวมันเสียความรู้สึก นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ หมายเลขสิบเก้า ต่อไปนะครับพี่หมายเลขยี่สิบ นี่นะครับหมายเลขยี่สิบนะครับนะดูรูปพิมพ์ทรงดูสัดส่วน นะครับในการตัดสินใจก็นี้องค์นี้ก็มีค่าแป้งโรยพิมพ์นะพี่นะมีค่าแป้งโรยพิมพ์นะเป็นเงาเงานะ องค์นี้เนื้ออ่าเหนียวหนึบนะครับพี่นะเนื้อเหนียวหนึบ นะครับออกไปทางเนื้ออ่าขนมอะไรนะขนมถั่วตัดเหรอพี่หรือคายศาสตร์นะพี่นะเนี่ยเนื้อคล้ายๆนะครับแต่เขาเอาเปรียบเทียบเฉยๆนะพี่นะเปรียบเทียบเฉยๆ นี่ครับคมๆเลยพี่หมายเลขยี่สิบ ต่อไปครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ ขอบข้างนะครับนะหลังนี่หลังไม่ได้เรียบนะครับพี่นะเนี่ยจับดูเนี่ยเหมือนแบบเป็นคลื่นเป็น เป็นดวงเป็นเม็ดในเนี่ยพี่นะครับเนี่ยขึ้นแบบเป็นเม็ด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 อย่างนี้นะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ ต่อไปครับหมายเลขยี่สิบสอง นี่หมายเลขยี่สิบสองนี่เป็นเลี่ยมวินเทจนะครับเป็นเลี่ยมวินเทจนะ นะครับผมเป็นเลี่ยมวินเทจ เนี่ยเนื้อเขาออกเขียวๆเทาๆนะพี่นะเนื้อเขาออกเขียวๆเทาๆนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับหมายเลขยี่สิบสอง ต่อไปหมายเลขยี่สิบสาม ตรงนี้เกตทะลุซุ้มนะครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับรายการนี้ขอบข้างตัดสวยครับ ด้านหลังนะครับมีรอยปีรอยแยกนะครับนะรอยแบบแตกละลานเนี่ยมีรอย อ่าอันนี้รอยปูไต่นะพี่นะเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นรอยปูไต่ เนี่ยครับ ถี่ยิบเลยอย่างเงี้ยนะมองเห็นชัดนะพี่นะเนี่ยมองเห็นชัด หมายเลขยี่สิบสามนะครับหมายเลขยี่สิบสาม ต่อไปครับพี่หมายเลขยี่สิบสี่ นี่นะครับหมายเลขยี่สิบสี่นี้เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับนะไอ้หมดตัวนี้นะครับนี่หมายเลขยี่สิบสี่ เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับนะนี่เส้นกึ่งกลางนี่เหมือนแบบผ่ามาเลยนะพี่นะผ่ามาทั้งองค์ นะครับบริเวณ อกนะครับพี่นะบริเวณอกเนี่ยจะมีอ่าร่องนะครับนะเป็นร่องน้ำก็ได้พี่อ่าเรียกร่องน้ำก็ได้นะครับนี่ มีมวลสารนะครับนี่หนึ่งก้อนนะครับพี่ตรงนี้ นี่ครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับผม ต่อไปครับพี่หมายเลขยี่สิบห้า นี่ <coughs> หมายเลขยี่สิบห้านี่องค์นี้น้อง อ่าเลี่ยมแล้วลองไปใช้นะพี่นะเลี่ยมแล้วลองไปใช้นะครับนี่ใส่ตลับใส่กรอบลองไปใช้ คนถามเต็มเลยนะพี่นะ เจ้าของบ้านเนี่ยขอดูนะครับพี่ เนี่ยครับเนื้อสวยดีนะครับเนี่ย เนื้อเก่าเลยล่ะนะครับพี่ เนี่ยพี่ดูเนื้อดิเนื้อเก่าบึกเลยนะครับ นะครับหมายเลขยี่สิบห้านะครับพี่หมายเลขยี่สิบห้าสวยเก่าจริงๆพี่องค์นี้นะครับพี่นะเนี่ย ได้มาเมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับพี่ ต่อไปครับหมายเลขยี่สิบหก หมายเลขยี่สิบหกนี่จะเป็นพิมพ์อ่าสังฆตินะครับเป็นพิมพ์สังฆติ พิมพ์สังฆติองค์นี้นะครับนะเก็บสวยเก็บอย่างดีนะครับพี่นะ เจ้าของเก็บสวยเก็บอย่างดีนะครับ เป็นพิมพ์อ่าสังคตินะครับนะบางขุนพรหมนะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมมากๆพี่ คมชัดเลยเนี่ยพี่ หมายเลขยี่สิบหกนะครับหมายเลขยี่สิบหก ต่อไปหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ นี่นะครับนะหมายเลขยี่สิบเจ็ดรายการสุดท้ายนะครับพี่นะรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับพี่ นำมาแบ่งปันกันเท่านี้ละกันนะครับนะวันนี้ หมายเลขยี่สิบเจ็ด ได้มาพร้อมกันนะครับพี่ได้มาพร้อมกันกับพิมพ์อาสังคตินะครับ ตรงนี้ก็มีอ่า คาบไปนั้นหลุดหลุดไปหน่อยนะพี่นะหลุดหลุดไปหน่อยนะครับ หมายเลขยี่สิบแปด อ่ะนะครับผมวันนี้ก็มีมายี่สิบแปดรายการเอ่อยี่สิบเจ็ดรายการนะครับพี่ยี่สิบเจ็ดรายการนะครับสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับยินดีให้บริการเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสะดวกรวดเร็วทันใจ นะครับของถึงมือพี่ๆเนี่ยชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับพี่นะติดปัญหาตรงไหนพัสดุยังไม่ถึงนะครับนะขอเลขพัสดุนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับพี่บางบางทีน้องก็อาจจะลืมส่งนะครับพี่นะหลายหลายท่านหลายคนนะครับก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับพี่นะแต่ถ้าใครต้องการนะทักมาได้นะพี่ทักมาขอได้นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพี่นะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณมากพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับโชคดีมีชัยเดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับสวัสดีครับ